สวัสดีครับทุกท่านมาอีกหนึ่งรอบนะครับมาพบกับช่องตะวัน EP ที่ 8 16 กรกฎาคม 68 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเลขดับบนเลขดับล่างเลขดับตามหลักนะครับ จากหลายท่านด้วยกัน สำหรับหน้าแรกเป็นเลขดับ10บนเท่านั้นนะครับเป็นเลขดับ10บนเท่านั้น ของ @BNY นะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้9ดับ10บน สลักออก2 4 6สามารถดับ10บนผ่าน4มาอยู่10บน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง12งวดที่ผ่านมา ดับ10บนหลุดไป2งวด และสามารถดับผ่านได้10งวด สำหรับวันนี้ @BNY หรือว่า @Good Luck ให้0ให้0ดับ10บนเท่านั้นนะครับ0ไม่น่ามาที่หลัก10บน หลังจากที่ดูเลขดับหลัก10บน รอบนี้มาดูชุดดับ3ตัวบนตรงโต๊ดหรือว่า6กับนะครับ ของ @BNY ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา ดับผ่านได้1งวดนะครับก็คืองวดวันที่16มิถุนายน ส่วนงวดล่าสุดให้ดับหลุดไปนะครับ ให้2 4 6มาก็ดับหลุดไป สำหรับวันนี้ @BNY ให้ชุดดับ3ตัวบน ให้ตัด3ตัวบน6กับมีเลขดับเช่น1 2 3 1 2 4 1 2 5 1 2 6จนถึงสุดท้าย3 4 5 3 4 6 3 5 6 4 5 6นะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลัก10บนกันนะครับ ไม่น่ามาที่หลัก10บน ของแอด pimmy ซึ่งถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับ10บนผ่านได้ทั้ง3งวดติดเลยนะครับ ดับผ่านมาแล้ว3งวดติด งวดล่าสุดให้2ดับ10บน2ไปอยู่หลักร้อยสามารถดับผ่าน สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดี สำหรับวันนี้แอด pimmy ให้2ให้2ดับ10บนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลัก10บน รอบนี้มาดูเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ให้เลขดับมา2ตัวของแอด pimmy งวดที่ผ่านมาให้9กับ2ดับหน่วยบนดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังเท่าที่เห็นในใบนะครับ ดับหน่วยบนหลุดไป2งวดนะครับดับไป1ตัว ส่วนอีกตัวดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด pimmy ให้3กับ7ให้3กับ7ดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้น จากนั้นมาดูเลขที่ไม่น่ามาบนนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับบนทุกหลักดับทั้ง3หลักของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาให้4ดับบนดับหลุดไปนะครับ แต่ถ้าเราดูใน3งวดที่ผ่านมา ดับหลุดไป2งวด ดับบนผ่านได้1งวดนะครับ สำหรับงวดนี้แอดชนะพล ให้7ให้7ดับบนทุกหลัก7ไม่ควรมาบนนะครับ7ไม่ควรมาใน3ตัวบน หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก รอบนี้มาดูเลขดับ2ตัวบนกันนะครับ ซึ่งจะให้แต้มดับมา เป็น เลขดับไปและกลับ10ชุดของแอดชนะพล ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา ดับแต้มหลุดไป1งวดนะครับ ส่วนในงวดล่าสุดให้แต้ม1ดับแต้ม2ตัวบน ออกเท่ากับแต้ม0ดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดชนะพล ให้แต้ม5ให้แต้ม5ดับแต้มหลัก10หน่วยบนนะครับ มี10ชุดด้วยกัน เช่น0550จนถึงสุดท้าย7887นะครับ จากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลัก เลขดับบนริมโขง110หน่วยบนของแอดนาคิโน ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา ดับบนหลุดไป1งวดนะครับงวดวันที่16มิถุนายน68ส่วนอีก2งวดสามารถดับผ่าน ซึ่งในงวดล่าสุดให้7ดับบนดับผ่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดนาคิโนให้เลขดับบนริมโขง ก็คืองวดนี้ให้2ให้2ดับบนทุกหลักนะครับดับ3ตัวบน จากนั้นมาดูเลขดับหลักร้อยบนกันนะครับ ซึ่งใบนี้นะครับจะมีเลขดับหลักร้อยบน3สูตรด้วยกัน ข้อมูลสูตรก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ในงวดที่ผ่านมา ให้692นะครับดับร้อยบน69ดับผ่าน ส่วน2ดับหลุดไปนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังสูตรที่1สูตรที่2ดับร้อยบนผ่านได้ทุกงวดนะครับยังไม่หลุด ส่วนสูตรที่3ด้านขวามือ ดับร้อยบนหลุดไป1งวด สำหรับงวดนี้ให้5 6 2ให้5 6 2ดับร้อยบนเท่านั้น จากนั้นมาดูเลขดับหลักร้อยบนอีก1สูตรนะครับ และเลขดับ10บน ซึ่งจะอยู่ในใบเดียวกัน ของแอดจีรนันท์ งวดที่ผ่านมาให้8ดับร้อยบน ให้5ดับ10บน ดับผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังมีดับหลุดนะครับ มีหลุด 4-5 งวดด้วยกัน สำหรับงวดนี้แอดจีรนันท์ ให้2นะครับ ให้2ดับที่หลักร้อยบน และให้7ดับที่หลัก10บนนะครับ ให้2ดับร้อยให้7ดับ10บน จากนั้นมาดูเลขดับหลักหน่วยบนกันนะครับ จะมี2แอดด้วยกัน ด้านซ้ายก็จะเป็นของแอดจีรนันท์ ด้านขวาก็เป็นของแอดคนโคราชนะครับ คนโคราชรักไก่ชน งวดที่ผ่านมา ให้1กับ3ดับที่หลักหน่วยบนดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังเลขดับหลักหน่วยบนของแอดจีรนันท์หลุดไป3งวด ส่วนของแอดคนโคราช ดับหลุดไป2งวดนะครับ สำหรับนี้แอดจีรนันท์ ให้5ดับหน่วยบน ส่วนของแอดคนโคราชให้7ดับหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ให้5กับ7ดับที่หลักหน่วยบน จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอดจีรนันท์ งวดที่ผ่านมาให้9ดับล่างดับล่างหลุดไปนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับล่างหลุดไป3งวดด้วยกันนะครับ ส่วนที่เหลือก็สามารถดับล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ ให้3ให้3ดับล่างทุกหลักนะครับ ก็จะให้สูตรมาด้วยนะครับอยู่ช่องที่2สำหรับเลขดับ EP ที่8มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน ถ้าทันนะครับวันนี้แอดจะลงคลิปเลขดับให้ทั้งหมด3คลิปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ของวันนี้ คาดว่าน่าจะทันนะครับถ้าฝนไม่ตก เพราะถ้าเกิดฝนตกแอดอัดเสียงไม่ได้นะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากสมัครเป็นสมาชิกของช่องฝากขอบคุณช่องด้วยนะครับโดยคลิกปุ่มคำว่าขอบคุณ สวัสดีครับ